เป้าขยับขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สี่สิบเจ็ดสำหรับบัวหลวงให้ไว้นะครับ
อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็มาพบกันในเช้าวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ปี หกสาม นะครับ ก็ดู Most Active ต่างๆนะครับ ของตลาดหุ้นนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับ โดยภาพโดยรวมนะครับ เซ็ตก็ถือว่าขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ บวกไป สี่จุดหกสอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุดสามสี่ จุดนะครับ ดูแนวโน้มเซ็ตก็เป็นขาขึ้นนะครับ โดยที่ดูภาพโดยรวมนะครับ ก็มี volume นะครับ แล้วก็มีอาการขึ้นของเส้น อี เอ็ม เอ วี นะครับ ก็ไปที่เลยเส้น สองร้อย วันขึ้นไปนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยที่เส้น สิบสี่ วันก็ตัดเส้น สองร้อย วันขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เซ็ตก็จะมีแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็โดยที่ทำสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดห้าเจ็ด นะครับ กลับมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นสำหรับเซ็ตนะครับ โดยลำต่อไปเราก็ไปดูที่ Most Active Mainboard Volume นะครับ ตัวที่มี Volume หนาแน่นที่สุดก็คือจะเป็น ที เอ็ม บี นะครับ ที เอ็ม บี นั้นก็ย่อตัวลงมาเพราะว่าเป็นวันศุกร์ก็มีการปิดบวกนะครับสำหรับนักลงทุนแบบแนวโน้มรายวันนะครับ นักลงทุนรายวันก็ทำการขายทำกำไรไปนะครับ ก็ลบลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับ ที เอ็ม บี นะครับ ก็ยังคงมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็จะไปทดสอบแตะที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับสำหรับ ที เอ็ม บี นะครับ ในเร็วๆวันนี้นะครับ ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มเช่นนั้นนะครับ แล้วก็มีเส้นปะนี่ก็คืออยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแตะขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีการซื้อขายนั้น ก็มีการซื้อน้อยกว่าการขายนะครับ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับ ก็วันศุกร์ก็ธรรมดานะครับ จากแนวโน้มจากภาพที่ขึ้นไปก็คือจะเห็นว่าเขามาทดสอบนะครับ ก็จะพยายามทดสอบ New High ใหม่นะครับ คือถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือว่าเขาขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเจอแนวต้านนะครับ เมื่อพ้นแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ ก็จะไปพ้นจะไปเจอแนวต้านที่สองที่ตรงนี้นะครับสำหรับ ที เอ็ม บี นะครับ ก็จะ sideway อยู่สักพักนะ sideway ไปด้านข้างสักพักก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ จากพื้นฐานนะครับ ถ้าเราดูจากตัว ข่าวของ ที เอ็ม บี นะครับ ก็ ดู โดยรวมใหญ่ๆนะครับ ก็จะเห็นว่า มีในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ นะฮะ ดู งบ ก็ดูทำกำไรได้มากกว่าปีก่อน ออกเกือบเท่าปีก่อนนะครับ โดยที่ กำไรลดลงเล็กน้อยนะครับ สำหรับ สาม เดือนนะครับสำหรับนี้สำหรับ เก้า เดือนนะครับ ก็ยังไม่เท่าปีที่แล้ว แต่ว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ ก็ลดลงเล็กน้อยก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็เลยทำให้มีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ยังมีแกลบอีกเยอะนะครับ แล้วก็ ที่มีเป้าหมายเกินก็คือตัวของฟิลิปนะครับ ให้เป้าหมายไว้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ตอนนี้ก็เกินเรียบร้อยแล้วนะครับ ดี บี Vickers ก็ให้ไว้ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ สองเจ้านะครับ ก็มี ดี บี มี ดี บี เอส Vickers ไว้ หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็ ซี เอ็ม บี นะครับ ให้ราคา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที เอ็ม บี Trinity นะครับ ให้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ถือว่าเลยเป้าไปนะครับ นะฮะ ก็ยนต้าให้ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับราคาเป้าหมายนะครับ ส่วนที่ให้เยอะสุดก็ไอเยอะรองลงมาก็จะเป็น ยู โอ บี นะครับ ให้ หนึ่งจุดสองสี่ เพราะฉะนั้นแนวโน้มตัวนี้ก็ ยังคง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะ สลับวันนะครับก็จะมีเขียวบ้างแดงบ้างเขียวบ้างแดงบ้างนะครับไปนะครับ เมื่อผ่านจุดทดสอบตรงเส้นสองร้อยวันตรงนี้ไปได้ก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ก็ มีโดจินะครับ โดจิสำคัญคืออ พอวันถัดไปก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นนะครับ อย่างเราสังเกตตัวอื่นมานะครับ ก็มีโดจิมานะครับ มีโดจิมา มีโดจิก็ ตัดสินใจกันอยู่ระหว่างสู้ราคากันอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับตัวนี้ตัวนี้สำคัญก็เป็น มีโดจิขึ้นมาระหว่างนี้ แล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ก็เมื่อมีโดจิเมื่อไหร่ก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ตกรถนะครับสำหรับ ที เอ็ม บี นะครับ เราก็ดูตัวต่อไปของ Most Active Mainboard Value นะครับ ดูที่ KBank ครับ ก็ยังคงมีแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสแล้วก็มี เมื่อเส้น สิบสี่ วันมาตัดเส้น สองร้อย ตรงนี้ก็คือว่ามัน มีผล แนวโน้มอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า KBank เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่าเขาจะย่อตัวนะครับ สังเกตเห็นว่าเขาจะลง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับสำหรับ สอง ตัวนี้ แล้วก็เป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งมันก็เป็น เป็นตามแนวโน้มธรรมดาของ วันศุกร์แห่งชาตินะครับ ครับแล้วก็ ลงนะเป็นเรื่องปกติสำหรับราคานะครับแต่ว่าลงนั่นคือลงนิดเดียวนะครับไม่ได้ลงเยอะนะครับ แล้วก็มีกราฟยังคงเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจาก รายเดือน นะครับก็จะเห็นว่าเขาขึ้นมาเยอะ ก็จะพุ่งขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวันแน่นอนนะครับเพราะจากตรงนี้ก็ มีปริมาณการซื้อเยอะสำหรับอันนี้เป็น time frame เดือนนะครับ แล้วก็ยืนยันด้วย time frame week นะครับก็มีปริมาณการซื้อมากกว่าการขายนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการสั่งสมพลังก็จะตีดีดตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนเลยเส้นสองร้อยวันตรงประมาณร้อยอาจจะไปเจอกันที่ตรงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นตามตามแนวโน้มของตลาดนะครับซึ่งตลาดก็ sideway up นะครับหุ้นทุกตัวนี้ก็ขึ้นทุกตัวนะครับเพราะว่า ราคาตลาดจะเป็นตัวนำหุ้นนะครับให้พาขึ้นไปนะครับยกเว้นตัวที่ มีการ หุ้นตัวที่ลงแล้วก็ไม่ยอมขึ้นก็จะเป็นตัวที่หนึ่งไม่มีกำไรสองไม่มีข่าวใดๆนะครับตัวนี้ก็จะอยู่กับที่นะครับแต่ถ้ามีอยู่ดีๆแล้วตัวหนึ่งตัวมีตัวหนึ่งตัวใดที่พุ่งขึ้นมาเลยนั่นก็อาจจะเป็นเจ้าเข้านะครับก็คือว่าเขาจะไม่สนใจข่าวใดๆทั้งสิ้นนอกจาก การจะลากของเขานะครับก็แล้วแต่นะครับแต่หุ้นตัวพวกเหล่านี้เราจะหาได้ยากนิดหนึ่งนะครับแต่หาเจอเราก็จะได้ตังค์อย่างเช่นเดลต้าครับ ยกตัวอย่างเดลต้านะครับ ตัวนี้จากราคาเห็นไหมราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆ ก็จะเป็นคือเขาจะขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นมาปุ๊บก็จะ sideway sideway ก่อนแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็ sideway แล้วก็พุ่งขึ้นไปทีเดียวนะครับ ซึ่งบวกขึ้นไปถึงอ่า แปด เช้งไป สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไปจุดเก้าจุดห้าไป แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอยู่ที่สองร้อยสิบสามบาทนะครับ ตัวเดลต้านี้ก็ถือว่าทำไมถึงขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับเราก็ต้องดูข่าวของเดลต้ากันนะครับ ทำไมหุ้นพุ่งจังเลยนะครับ ก็ ดูจากราคานะครับก็มีทิสโก้ให้ราคาเป้าหมายที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับแต่ตอนนี้คือขึ้นไปสองร้อยบาทแล้วนะครับ แล้วก็ที่ให้ไว้เยอะสุดก็จะเป็น ยู โอ บี นะครับก็ แนะซื้อราคาเป้าหมายที่สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทก็เลยเป้าไปแล้วนะครับหนึ่งบาท ฉะนั้นตัวนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นแนวโน้มอย่างนี้เขาคงยังเป็นขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปอีกได้เท่าไหร่นะก็ต้องดูที่ รายเดือนดูนะครับ โอ้โหก็ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ดู quarter เห็นไหมครับว่าเขาแสดงว่าเขาทำทำกำไรกันมาอย่างหนาแน่นนะครับ ก็เป็นเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บริษัทนี้ ก็ คงต้องมีกำไรต่อไปนะครับ ก็ พุ่งกันขึ้นต่อไปนะครับสำหรับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดลต้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็เส้น สิบสี่ วันกับเส้น สองร้อย นี้ห่างกันเยอะนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่ก็อย่าพยายาม ระวังตัวนิดนึงนะครับเขาจะมีการ sideway ไปด้านข้าง อย่างเช่นเวลาเขาขึ้นมาสูงสุดทำ new high ปุ๊บ เขาก็จะ sideway ออกด้านข้างไปจนกระทั่ง มีสถานการณ์หรือตลาดรับรู้บางสิ่งบางอย่างก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเดลต้านะครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็น วิธีการพุ่งขึ้นไป แล้วก็ พอ นักลงทุนเห็นก็พากันเข้ามานะครับ แล้วก็ มีการขายทำกำไรก็หลุดลอยไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับเดลต้านะครับ แต่ถือว่ายังเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามี การซื้อมากกว่าขายนะครับ ก็ดูที่ volume นะครับดูที่ การซื้อนะครับอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ การขายที่ สาม ล้านก็แสดงว่ามี การซื้อกันมากนะครับ นิยมซื้อกันมาก ก็ พุ่งเคยพุ่งขึ้นไปถึง สิบแปด บาทกว่านะครับ แล้วก็กลับลงปิดที่ อันนี้ก็คือว่าพุ่งขึ้นไปที่สุดแล้วนะ คือว่าปิดที่ สูงสุดนะครับ ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ก็เป็นจุดที่ ceiling ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเดลต้านะครับ ก็วันจันทร์ก็อาจจะมีการเปิดกระโดดนะครับ หรือไม่ก็มีการพักตัวนะครับ ก็ดูได้หลายทางนะครับ ทั้งพักตัวแล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ายังมีความต้องการของหุ้นนะครับ ซึ่ง ทะลักขึ้นไปถึง ceiling นะครับ ก็ทำ new high ไปเรียบร้อยนะครับ หุ้นที่ทำ new high ก็ยังคงต้องขึ้นต่อเนื่องไปนะครับ ถ้าเราดูเช่นนี้นะครับ ดูจากหุ้นจอเล็กๆนี้นะครับ โอเค ตัวถัดไปเราก็จะไปดูตัวที่เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัว Most Active Mainboard Volume ตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็น Sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ บวกขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เลยเส้น สองร้อย วันแล้วก็ทะลุไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ Absolute Cleaning Energy นะครับ ก็ ทำตัว สวน หลังจากที่ลงมานานนะครับเขาก็ทำการ เบรกแล้วก็ turnaround ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆ turnaround ไปเรื่อยนะครับ ก็มาพักตัวจุดแรกก็คือจุดที่ประมาณ สาม บาทกว่าๆแล้วก็ พุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยจนถึง สามจุดเจ็ดแปด บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคานี้นะครับ แล้วก็ยังคง ซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ มีแรงซื้ออยู่แต่ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูตัวต่อไปครับจะเป็น Advance แล้วกันนะ สลับไปสลับมานะ ส่วนตรงนี้ก็ ยังคงไม่ต้องดูอะไรนะ เพราะว่าเขาเป็น เป็น หุ้นที่ บวกสูงสุดนะครับ ของตลาดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เราดูที่ตัว Advance ก่อนนะครับ ก็ยังเห็นไหมครับว่าเขามี ยังคงไม่ผ่านเส้นสองระวันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังคงจะต้อง ขึ้นขึ้นลงลงหรือบวกบวกลบลบอย่างนี้นะครับ บวกหนึ่งบวกสองนะครับ ก็ลบอยู่นี้ประเด็นก็คือว่าเขามี iPhone สิบสอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับในตลาด แล้วก็มีการลงทุน ห้าจี เรียบร้อยนะครับ ก็ ดูแนวโน้มของการขยายก็มีโอกาสที่จะขยาย ห้าจี ไปได้ครอบคลุมนะครับ ทั่วทั้งประเทศนะครับ แล้วก็จะทำกำไรในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับสำหรับ Advance นะครับ ก็แล้วก็ วิธีการก็คือว่าเขาจะขึ้นตามเซตนะครับเซตขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะเซตราคาหุ้นก็จะขึ้นกลับขึ้นไปตามเซตนะครับฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ถ้าขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ตัวนี้ก็จะขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับ สำหรับ Advance นะครับ แล้วถ้ายังคงขึ้นต่อไปหรือเปล่าเราก็ดูแนวโน้มนะครับ มีโอกาสขึ้นขึ้นไปถึง สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ สำหรับ time frame เดือนนะครับ แล้วก็ time frame quarter นะครับ ก็จะบอกว่าประมาณ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ กว่านะครับ นะครับสำหรับตัว Advance นะครับ ก็คงจะต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปที่แนวต้านเส้นปะนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวต่อไปนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็ติดติดกันเลยนะครับเป็น เอส ที จี ที นะครับ เอส ที จี ที นั้นเดิมทีก็ ราคาก็อยู่ประมาณ นะเขาจะ sideway อยู่ประมาณนี้นะครับ จากราคา หกสิบกว่าบาท เจ็ดสิบกว่าบาทก็ดีดตัวกลับขึ้นไปที่ประมาณราคา ตอนนี้อยู่ที่ราคาที่ ปิด วันปิดก็คืออยู่ที่ราคา หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดยสูงสุดขึ้นไปถึง เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ปิดที่ราคา เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า นะครับ ก็คือบวกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คือคือลืมไปขอโทษที่เอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้มันก็เลยดูราคาปิดไปต่ำไปหน่อย ต้องเอามาไว้ตรงนี้นะครับก็คลิกตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าราคา เอส ที จี ที นั้นพุ่งกลับขึ้นมาที่ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า นะครับบวกขึ้นไปถึง หนึ่ง บาทนะครับตัวนี้ก็มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตาม ตรงนี้นะก็จะเป็นทดสอบแนวต้านตรงนี้สำคัญตรงนี้นะครับก็ การจะทำ New High ทำอะไรก็ต้องผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ก่อนนะครับ โดยมี ช่วงนี้ก็ยังวัคซีน คือว่ามีข่าวว่าจะสำเร็จในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ตอนนี้ก็ยังต้องเผชิญกับโควิดกันอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ยังคงทำกำไรต่อเนื่องนะครับสำหรับ เอส ที จี ที นะครับถ้าใครที่คิดว่าลงมาตัวนี้แล้ว ซื้อเพิ่มก็จะทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ครับสำหรับท่านนักลงทุนนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีโอกาสกลับไปหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับสำหรับเดือนนะครับ ก็ยังคงจะมีโอกาสถ้าดูแนวโน้มนะครับก็จะมีมีแนวโน้มที่ยังมีโอกาส บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับการที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับ กรอบไซด์เวย์ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับก็มีโอกาสจะกลับตัวขึ้นไป นะครับถ้าตัวนี้ time frame week ตัวนี้อาทิตย์ต่อไป กับมีสีเขียวยาวแท่งยาวขึ้นมาก็สามารถที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าแท่งสีเขียวสั้นๆแบบนี้นะครับก็ ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับก็ต้องรอจังหวะที่เขาจะเดินตัวดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีพาราโบลิกรองรับนะครับแต่ตอนนี้พาราโบลิกหายไปด้านด้านบนตรงนี้นะครับก็อาจจะต้อง รอดูต่อไปว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับสำหรับ เอส ที จี ที นะครับ ที่บางท่านก็ดอยบางท่านก็ กลับมาได้กำไรนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่าน ได้กำไรแล้วก็ได้กำได้กำเงินสดกันเยอะๆนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ เอส ที จี ที นะครับ หุ้นต่อไปก็คือตัวไหนดี เดลต้าไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับ ตัวที่มีแนวโน้มตัวนี้อีกตัวดีกว่านะครับ แถมตัวนี้ให้ก่อนตัวหนึ่งนะครับ เป็นไงครับตัวนี้ ก็เจอแนวต้านก็ล่วงลงมาแล้วก็ sideway ไปด้านข้างนะครับก็รอจังหวะที่หุ้นเขาจะพุ่งตัวขึ้นไปอีกนะครับซึ่งตัวนี้จะไม่ดู เป้าราคาจากโบรกเกอร์ต่างๆเพราะว่าเขาจะเกินเป้าไปเยอะเรียบร้อยเลยนะครับ ครับแต่ก็ดูให้หน่อยแล้วกันนะ เป้าจากโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ เป้าขยับขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น สี่สิบเจ็ดสำหรับบัวหลวงให้ไว้นะครับ ที ดี ที ก็ให้ไว้ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ ดี บี เอส ก็อยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับซึ่งเขาปรับเป้าหมายใหม่นะครับยนต้าอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สี่สิบ บาทนะครับ ไปแตะที่ สี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็แถมไม่เล็กน้อยนะครับสำหรับ หุ้นตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สบายๆครับวันเสาร์ยังไงก็ขอทุกท่าน วางแผนในการลงทุนให้ดีนะครับเก็บเงินสดได้เยอะๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกรุณากดติดตามกดถูกใจไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กด Subscribe ถ้าดูใน Facebook ก็กด See First ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆการดูนะคะ